สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องเก่งงายทีวีนะผมเออวันนี้พี่ก็อยู่กับพี่โจเซฟนะผมอยู่สองคน
ครับผม
อยู่ในห้องพี่ด้วยนะ ก็นอนด้วยกันใช่ไหมวันนี้เออก็
อืมวันนี้เรานอนด้วยกันนะครับ
ก็ก็จะเป็นแฟนกันแล้วก็ต้องนอนด้วยกันนะเราก็คบหาดูใจกันมาประมาณแบบ
อืม
กี่ปีละ
สามสี่ปีแล้วมั้งเต็งอืม
สามสี่ปีแล้วมั้งอืมก็แบบรักกันดีอะครับน้องๆเออก็ อย่าเพิ่งหวานดิยังไม่ได้เป็นแฟนกันยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยเออก็คือแบบวันนี้พวกพี่สิมาอ่า
อืม
ว่าคำถาม Q แอนด์ เอ นะครับน้องๆอืมก็แบบ
ครับผม
ก็พี่ก็คัดมา ยี่สิบ คำถามนะครับ ก็คือเป็นคำถามที่แบบมีคนกดไลค์เยอะครับผมอยู่อ่ะคอมเมนต์พี่ครับเออก็แบบ
อืม
คนถามมาประมาณเจ็ดร้อยกว่าคำถามพุ่นเด้อืมโคตรหลายเลย
อืม หลายเติบอยู่เด้อนี่
ก็หลายเติบนะเออคำถามแบบที่น้องถามมาก็แบบมีแต่คำถามแบบ
ใช่
ซ้ำๆเดิมๆเก่าๆเบิดทุกอันพี่ก็คัดแต่อันดีๆมา
อืม
ยี่สิบคำอ่ะที่น้องๆถามพี่มาหานะอืมก็มา
อืม
คำถามแรกนะน้องๆก็ พี่เซฟอ่านดิ
เมื่อไหร่พี่เก่งจะทำคลิปเป็นแฟนกันกับพี่โจเซฟยี่สิบสี่ชั่วโมงคะอ่า
เมื่อไหร่แล้วก็พี่ก็ว่าแบบสิทำแบบตอนอ่าเขาเจ้าแบบเซาแบบอะไรวะเขาเจ้าสิเปิดเมืองพูดแหละ
โซโควิดล่ะเอ้ย
<laughs> เออเซาโควิด
โซเคอร์ฟิวซันดอก
เออเซาเคอร์ฟิวเคอร์ฟิวสี่ทุ่มถึงตีสี่
อืม
<laughs> เออเซาโควิดเซานะพวกพี่ก็สิทำคลิปเป็นแฟนกันยี่สิบสี่ชั่วโมงเด้อน้องๆก็ถ้าเบิ่งนะอืมก็คำถามที่สองนะ
อืม อืม ครับผมพี่โจเซฟและพี่เก่งเคยหวั่นไหวกันไหมคะเวลาที่ทำคลิปหรือ
อืม
อันติ๊กต็อกด้วยกันอ่ะ
อืมก็ เคยหวั่นไหวไหมล่ะ
เธอ
เธออะไร
เราไม่พูดดิ
<laughs> พี่ก็แบบพี่ก็ตอบตรงๆนะน้องๆพี่ก็แบบ
เอ้ยจากนิดจากหน่อยอยู่นะจาก
อืมพี่ก็จากนิดจากหน่อยอยู่แบบก็แบบน้อยๆพออ้อยเนาะอ้อยเนาะอ่ะ
อืม อืมเฮ้ยไม่เอาจริงๆนะครับ
<laughs> อืมพอหยำยะอ่ะอืม
อืมก็เราเป็นหมู่กันนะครับเป็นหมู่กันมาโดนเติบแล้ว
อืม เออ
อืมเดี๋ยว
ก็เป็นหมู่กันมาโดนเติบบ่ได้เป็นแฟนกันพวกพี่อ่ะ
ครับ ครับ ก็คือทำคลิปไงบางครั้งก็ลอยได้ก็ลอยอืมลอยได้ก็ลอยอ่ะ
acting ซื่อๆอืม อืมโซยได้ก็โซยเลยน่ะ
อืม อืม
ก็แบบเป็นอย่างนี้แหละพวกพี่ก็แบบขี้เล่น acting จักหน่อยนึงนะนั่นดิ <laughs> ก็ไปคำถามที่สามเลยนะ
ช่วยด่าอีหลีซะบ่
เฮ้ย เสียงไงเดี๋ยววะ
พี่โจเซฟกับพี่เก่งน้ำหนักเท่าไหร่คะและส่วนสูงเท่าไหร่คะ
เอาไงก่อนเอาพี่ก่อนนะเออพี่ก็น้ำหนัก
เดี๋ยวยังไม่จบนะครับ
เอา
และพี่โจเซฟกับพี่เก่งเคยมีเรื่องอายไหมตอนเด็ก
อะไร อืมก็เอาพี่ก่อนเอาพี่ก่อนพี่ก็น้ำหนักหกสิบห้าครับตอนนี้ก็พี่แบบ พี่ก็ รู้สึกว่าอ้วนนะไข่หลึงขึ้นหลายเติบอยู่นะแต่ก่อนนะหนักเท่าไหร่วะ
อืม
หนักประมาณห้าสิบหกสิบนี่แหละครับพี่ก็ขึ้นหกสิบห้าก็ถือว่าขึ้นหลายเติบอยู่นะก็
อืม
อะไรนะ อะไร
พี่เซฟ
สูงเท่าไหร่แล้วก็พี่ก็สูงร้อยเจ็ดสิบสามใช่ไหมเออพี่ก็สูงร้อยเจ็ดสิบสามพูดแล้วก็สูงเติบอยู่นะสูงกว่าน้องๆอยู่แหละ
อืม ครับผมและพี่
หลายเติบ เรื่องน่าอายของพี่ใช่ไหมตั้งแต่ตั้งแต่เด็กเนาะก็คือแบบ พี่ก็เคยแบบ <laughs> เคยไปแบบไปเยี่ยวใช่ไหมเออไปเยี่ยวแบบตอนเด็กไม่รู้ผสมภาษาอีมงอีเมอะไรเนี่ยพี่ก็ไป
อืม
ไปเยี่ยวอยู่อันอะไรวะเขาเรียกว่าอะไรตอนงานวัดน่ะเออพี่ก็จะไปเยี่ยวแบบไปเยี่ยวมัวมงมัวเมียปวดเยี่ยวเนี่ยก็เยี่ยวแล้วพอเราเยี่ยวแล้วก็มองไปข้างหน้าคนก็มองเราอย่างนี้นะ
อ๋อเออ <laughs>
<laughs> ก็เห็นหำน้อยพี่เลย <laughs> น้อง เออก็พี่โจเซฟครับผม
ครับพี่ก็ หนัก หกสิบสามนะครับส่วนสูงก็แค่ร้อยประมาณร้อยหกสิบแปดเนี่ยครับ ก็เตี้ยๆตะเปาะจักหน่อยนะ
อืมปุยปีนะครับ
เรื่องน่าอายเหรอ เรื่องน่าอาย จริงดู
<laughs>
เรื่องน่าอายก็ น่าจะ แอบ แม่ดูหนังโป๊แล้วแม่มาเจอมั้งครับ
ดูหนังโป๊เลยเหรอ
สมัยปหนึ่งเนาะ
แล้วอ่าอันนี้ไหมอันนี้ไหม
ละ ไม่ไม่ไม่เฮ็ด
ไม่ไม่เขย่าชาเขย่าชา
ไม่ไม่อ๋อชอบกินอยู่แต่ไม่ทำ
อ๋อเขย่าชาไหมเออชอบกินเออไม่ทำใช่ไหมเออก็คำถามต่อไปอันนี้คำถามที่อะไรละ
ไม่เคยทำนะครับ ที่สามแล้วครับ
ที่สามอันนี้ที่สามใช่ไหมเออก็คำถามที่สี่เลยนะครับผม อืม
พี่สองคน สูบบุหรี่ไหมคะ
อ่านให้จบดิ
พี่เก่งกับพี่เซฟเป็นอะไรกันคะ
จากน้อง
จากน้อง
พัชรภาอังโกะนะครับผม
พัชราภา อัง อังโก น้องอังโกครับพวกพี่อ่ะ
พี่สองคนสูบบุหรี่ไหมเหรอถ้าถามพี่นะพี่ก็แบบ สูบบุหรี่ไม่ดีอ่ะดูดบุหรี่ไม่ดีอะดูดปากพี่อะดีกว่า
ใช่ครับผม อ
เฮ้ยใช่ไหมีเราก็ดูดปากเอ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเรายังไม่ได้แฟนกันนะเรายังไม่ได้แฟนกันนะก็
อืม เอาอลีสบอเหรอหึ
เออพี่กับพี่โจเซฟเป็นอะไรกันเหรอพี่ก็เป็นเพื่อนกันนะครับผมเป็นเพื่อนกันแค่แบบ acting สื่อๆนะแบบ
ครับผม
ไม่ได้เฮ็ดอย่างไรก็แค่ acting ให้ทุกคนแบบบึงว่ามันแบบน่าเอ็นดูน่าฮักอย่างสั้นอย่างซีสื่อนะ
แต่บางทีพี่ก็มีแอบแบบอยาก
เอา
อยากอยากลองบ้างอ่ะไม่ไม่ไม่ลองแนวอื่นไง
โอ้ลองแนวอื่นได้อยู่อันนั้นน่ะก็คำถามที่ห้านะครับผมต่อไป
แล้วก็ ครับผม ตอนนี้พี่เซฟกับพี่เก่งมีแฟนยังคะและตอนนี้คุยกันอยู่จากคน
ก็จากน้องอ่า แบม
แบม ครับ
น้องแบมสายตาลนะครับผมเออก็ถามมานะครับผมพี่สองคนมีแฟนไหมคุยอยู่กี่คนเหรอก็พี่เซฟตอบก่อนครับ
พี่ก็ยังไม่มีแฟนนะครับตอนนี้คนคุยก็ ก็มี
ก็เต็มสต็อกนะครับพี่เซฟ
มี มีครับไม่มีไม่ไม่ไม่เยอะครับไม่เยอะ
<laughs> เฮ้ยถามพี่เหรอ
ก็ ไม่มีครับไม่มีนั่นแหละเออ
ไม่มีใช่ไหม
มีก็ได้มีคนนึงนะ
เอานอกใจเขา
เออไม่เอาเดี๋ยว เออเดี๋ยวเขาง้อ เขาขอโทษ
ถามพี่ครับว่าพี่มีแฟนไหมพี่ก็มีแฟนแล้วนะครับผม แล้วพี่ก็คุยกี่คนพี่ก็คุยอยู่แต่กับเพื่อนนะครับผม
เฮ้
ครับผมก็
ยมีแฟนด้วยอะครับน้องๆ
คำถาม คำถามต่อไปเลยคำถาม
แล้วเขาล่ะเต็ง
โอ้คำถามที่หกนะครับผมคำถามต่อไปเลยครับผมก็จากน้องอ่า น้องเฟรมนะครับผมจับละ <laughs> ถามว่า
จับปะล่ะอี ถ้าพวกพี่มีลูกพวกพี่จะตั้งอยากได้ลูกผู้หญิงหรือผู้ชายนะครับจะตั้งชื่อลูกว่าชื่ออะไร
อืม เอาให้เอามึงก่อนเอามึงก่อน
ผมก็อยากได้ลูกผู้ชายนะครับ
อืม
น้องกิฟฟอน
น้องกิฟฟอนทำไมชื่อว่ากิฟฟอน
เซฟกับกิฟฟอนไง
เซฟกับกิฟฟอน
ใช่
อืมใช่ก็ก็พี่ถ้าถ้าพี่มีลูกเหรอพี่มีอยากมีลูกเป็นอะไรเหรอพี่ก็อยากมีลูกเป็นแบบเป็นเทวดาเลย <laughs> ที่ได้สบายเนาะเออแล้วพี่จะตั้งชื่อลูกว่าอะไรเหรอพี่น่าจะตั้งชื่อลูกพี่ว่าบักเหล้าถัง
ลูกเทวดา ลูกเรา
<laughs> ว่าพี่มากินเหล้าถังผมเหล้าขาวเหล้าถังผมเออ
ครับผม
ก็คำถามเท่าไหร่นะที่เจ็ดแล้วใช่ไหม
คำถาม อืม
คำถามที่เจ็ดนะครับผมจากน้องอ่ะอ่านนี้
ณัฐการครับผมเทียงเที่ยงกุลเออ
เออ <laughs> เที่ยงกุลนะครับผม
พี่ก็อ่านภาษาอังกฤษไม่ค่อยออกนะครับ
ถามว่า
อ่านไม่เก่ง
ถามว่าเออ
พี่เก่งพี่เก่งไงกับพี่โจเซฟใหญ่ไหมคะ
ก็แบบก็ ก็ก็ใหญ่อยู่นะ
โอ้อยู่บ่ทำผีอยู่บ่
ก็ก็ใหญ่นะพี่ก็ใหญ่นะ
อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยโทรศัพท์มันเจิดออกโลดบางอย่างนะ
โทรศัพท์เจิด เกือบตกดังปกเนาะ
ถามว่าพี่ใหญ่ไหมพี่ก็ใหญ่อยู่นะอืม ไม่ไม่พี่ขาใหญ่พี่ขาใหญ่ <laughs> ขาใหญ่ขาใหญ่เออก็ไปดูคำถามที่
โอ้ แปด
แปดเลยนะครับผมเออก็แบบถามมาว่า
ถ้าพี่มีลูกจะตั้งชื่ออะไรอ๋ออันนี้ก็ตอบไปแล้วนะครับ
อืมอันนี้ก็ตอบไปแล้วนะครับอืม
ก็มาคำถามที่เก้าเลยนะครับ
คำถามที่เก้าคำถามที่เก้า
พี่โจเซฟกับพี่เก่ง ว่าอะไรพี่โจเซฟกับพี่เก่ง ใครหล่อกว่ากัน คิดว่าใครหล่อกว่ากว่ากันเอียงวะ
อ๋อถามว่าน้องก็ถามมาว่า เฮาสองคนนี่คิดว่าไผหันหล่อคักหล่อแน่หล่อก่อนกันพุ่น เออ น้องๆคิดว่าไงครับเดี๋ยวพี่จะคอมเมนต์ไว้ด้านล่างครับผมก็พี่ก็จะให้น้องๆครับผมมาคอมเมนต์ให้พวกพี่ครับผมคิดว่าใครหล่อกันก็
อืม
พี่โจเซฟก็จะกดหนึ่งพี่พี่พี่เก่งก็จะกดสองเอ้ยไม่ใช่ <laughs> กดสองครับผมเออก็พี่จะคอมเมนต์ไว้ด้านล่างครับผมอืม
นี่ ครับผม
ต่อไปคำถามที่ ที่สิบอืมคำถามที่สิบนะครับผมจากน้อง
อืม พี่ ธนมนต์ชัยมาศครับผม
เออนึกว่าสิอ่านบ่ออกกันนะก็ถามมาว่านะผมพี่สองคนชอบทำอะไรในเวลาว่างครับ
พี่อ๋อพี่ชอบอ่านหนังสือนะครับ แล้วก็คุยกับ
พี่ คุยกับเด็กนะครับผม
น้องๆที่เอ้ยน้องๆที่มาเม้นรูปเวลาพี่โพสต์งานหรือโพสต์รูป
อ๋อ
พี่ก็จะไปตอบหมดเลยนะครับ
อ๋อ สำหรับพี่เหรอเวลาว่างของพี่ก็คือแบบพี่สิมักแบบอ่า มักแบบทำคลิปครับผมพี่จะชอบทำคลิปแบบถ่ายคลิปแบบนี้คิดคอนเทนต์ทำคลิปอย่างนี้ครับน้องๆเออก็ไม่มีอะไรมากก็มีแค่นี้แหละก็ไปคำถามที่สิบเอ็ดเลยนะครับผมก็
สิบสอง
สิบสอง
สิบสองสิบเอ็ดเนาะ
สิบเอ็ด
งั้นว่า
เออก็เป็นคำถามที่สิบเอ็ดเลยครับผมจากน้อง ปัน
ปันเออปนัดดาสิริ
ปนัดดาเออ จากน้องปนัดดาผมถามมาว่า
พี่เก่งกับพี่โจเซฟเป็นพี่น้องกันเหรอคะทำไมหน้าเหมือนกันมากค่ะ พี่เก่งอายุเท่าไหร่และพี่โจเซฟอายุเท่าไหร่คะ
ก็บอกแล้วไงว่าพี่ไม่ได้เป็นพี่น้องกันพี่เป็นเพื่อนกันนะครับผมอืมพี่ก็อายุสิบเก้าเท่ากันนะครับผม
นะครับผมอืม หน้าเหมือนกันตรงไหนเนี่ย พี่เก่งน่าจะออกจังไรจังไรนะพี่จะออกเรียบร้อยนิดนึงนะ
พี่เซฟน่าจะออกกันหื่นสักหน่อยนะครับผม <laughs> เออโอ้ย
สมบ
เราก็ลองมาเว้าเว้าภาษาเฮาดู
พี่ อืม
มาลองเว้าภาษาเฮาเนาะคำถามที่สิบสองเนาะ
ไอ้เก่ง อืม
คำถามคำถามที่สิบสองเนาะพี่ก็จะเว้าภาษาพี่เนาะเออ
ไอ้เก่งอายุเท่าไหร่นะเนี่ยน้องถามเนี่ย
เอาก็ไออายุสิบเก้าวันเด้
สิบเก้าไออายุสิบแปดยังสิบเก้าเลยเด้อน้องๆเอ้ย
ไอไอ
วันที่เจ้าสามมิถุนายนนี้ก็ไป happy birthday ไอ้จากบ้านเลยเด้อเพราะไอ้ชื่นใจจากบ้านแน่
<laughs> ก็กันกะอันคำถามอันที่สิบสองแล้วเด้อวันนี้เด้อก็
อืม
ถามมาว่าอัน อันไหนไหนอ่านด้วย
น้องอิง
น้อง อองอิงงองูอันอิงอิง
อืม อืม
<laughs> อ่ะ
พี่ไอ้สองคนสูงเท่าไหร่จ๊ะและทำไม
อ่ะ
พี่พี่เก่งอัดคลิปต้องพูดไทยตกลาวด้วยคะ
ก็ไอ้เป็นคนอัน เว้าไทยลาวอะนะไอ้ก็เลยแบบ
ติดลาวเนาะบ้านบ้านติดลาว
ติดลาวหลายโพดบ้านไอ้อันอยู่ติดโขงอะนะไอ้ก็เลยมีหมู่เป็นลาวนำหั้นแหละหมู่ไอ้เป็นคนลาว
อืม
<laughs> สอนไอ้อันบักปอนจีอันสอนไอ้นะ
อืม สอนลาวนะ
อืมปอนลาวอ่ะบ้านมันอยู่อันบึงกาฬไตอะนะ
อืม
นี่กะคำถามที่เท่าไหร่แล้วนะสิบสามบ่
สิบสามแล้วระบาดนี้
จากน้องอีหยังหัน
จากน้องณัฐวรรณ
อืมปัดภัยนะครับผม
ปัดภัยนะจ๊ะผมเอา
อ๋อถามมาว่าอีหยังหันนะ
พี่เก่งกับไอ้โจเซฟชื่อจริงชื่อว่าอีหยังเป็นหมู่กันจักปีแล้ว
อืม Q แอนด์ เอ ตอบหนูหน่อยนะพี่เกียงนะ
จุ๊บจุ๊บ
เออกะอัน ไอ้อันก็ชื่อจริงว่าอันซันไซอภัยนะครับผมเป็นหมู่กับไอ้โจเซฟมาประมาณเออสามสี่ปีแล้วนะครับอืม
ชื่อ อ่ะ ครับ ไอ้กับชื่อนายปรัชญาวุฒิประโสดนะครับเนาะเป็นหมู่กันกับแต่โดนแล้วแหละคือเก่งว่าเลยเนาะ
อืม อืมก็สามสี่ปีอะเนาะ
อืม
เอามาเว้าภาษาอย่างไรนี่
แล้วลำดับต่อไปลำดับที่เท่าไหร่ก็บ่รู้
สิบสี่
นับสับไปสับมาแล้วตอนนี้
สิบสี่สิบสี่
ลำดับที่สิบสี่แล้วจากน้องนาราลียานะจ๊ะ
อืม
พวกพี่สองคนทานอะไรเป็นพิเศษเพราะอะไรกินข้าวกับอีหยังหะนะ
อืม อืมกินข้าวกับอีหยังเป็นพิเศษบ่ไอ้ก็สิมักกินข้าวกับอัน กับซ้อนนะคันเป็นข้าวเจ้า <laughs> ใส่กับซ้อนตักกินน่ะนะ
อืมเอาดิ
ส่ำนี้แหละ
อืมตอบน้องดีๆนะน้องใส่การข้อได้
เออตอบน้อยดี อันของมักอ้ายก็สิเป็นอ่าน่าจะเป็นปลาซินนะครับผม
ปลาชิ้นอีกแล้วบ่
<laughs> เป็นปลาซินนะครับผมเมนูปลาซินหนึ่งปลาซินอันนี้นะครับอ้ายก็มักแฮงผมน่าจะเป็น หมูกระทะมั้งครับของที่มักที่สุดก็คือ
หมูกระทะปะปะหมูกระทึปึปึ
เออ เป็นหมูกระทะนะครับเออก็คือแบบว่าอ้ายก็มักอันนี้หลายที่สุดแล้วก็อ้ายเสียบ่มักอีหยังล่ะ
ไอ้อะมักป่นปลาทูนะครับผมแล้วก็แจ่วอ่ะ แจ่วบองเป็นซั่นนะเพียเพียผู้หญิงจำแจ่วบองนะครับเด้อ
อืม อืมแพ้ผู้หญิงกินนะเจ้าบ่องนะครับผมเออกะคำถามต่อไปคำถามที่อ่าสิบห้านะ
นะครับผม
อืมกระจากน้องอัน
กุลกิติพรสายสินนะจ๊ะ
อืม เออถามมาว่า
พวกพี่สองคนทำไมถึงปากแดงคะ
พี่ก็กินน้ำแดงอะนะ
โอ้หนวดเยอะไปนะเนี่ย
บ่ได้ปากแดงเลยนี่ไอ้บ่ได้ปากแดง เอ้าเฮาลองว่าภาษาเฮาที่ตอนกินได้ยัง
ไอ้
ลืมลืมลืม เอ่อก็คือแบบว่าคำถามอันนี้เนี่ยที่ถามมาว่าทำไมพี่สองคนเคยกินน้ำแดงพี่ก็คือแบบว่า พี่ก็มักไปซื้อนำร้านค้ามันมีอันขวดละสิบสองบาทอะนะเดี๋ยวนี้มันขึ้นขวดละสิบห้าบาทมันก็แพงโพดอยู่ดอกอืมพี่ก็ซื้อมาแล้วพี่ก็ดูดกินพี่ก็เลียลิ้นจวบจวบรด
เออ มันคือซ้ำมาเป็น คือมาขึ้นฮะ
อืม
มันเป็นน้ำหยังฮะราคายางคือตกแท้ว่ะ
เป็นนะ เป็นนำอันนั้นนะที่มันอ่าเป็นเด็กบ้านนอกคนหนึ่งเริ่มจากแบบเป็นทหารแล้วโตเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เออมันบ่แม่นดอกพี่ก็เว้าเล่นซื่อๆนะ
เฮ้ยเฮ้ย เราเล่นซื่อๆนะจ๊ะ
อืม
จะไปบอกเรื่องกำปั้นนี่ใส่เรื่องวะพี่ก็เว้าเล่น
กะ <laughs> อืม
ซื่อๆ
ก็คำถามต่อไปอ่าจากน้องอ่าเออถามมาว่าอันพี่สองคนเคยจุ๊บแก้มกันไหม
กนพร
พี่ไม่เคยครับ
พี่ก็ไม่เคยขี้เดียจ
พี่ไม่เคยพี่ไม่เคย
ไม่ไม่ชอบไม่ชอบไม่ชอบ
พี่ผมมักเลยแบบมาจุ๊บกันอย่างที่มันแบบน้ำลายมันติดแล้วมันแบบมันเป็นเมือกเมือกอะนะอืมพี่ก็ขี้ข้านเซตออก
เออ เออ เป็นแต่ขี้เดียจก็ดอเนาะ
อืมก็ นี้อะครับพี่ก็แบบพี่ไม่เลยไม่อยากให้มันจุ๊บพี่เท่าไหร่ดอกเพราะว่าเวลามันจุ๊บพี่น่ะมันจะทิ้มน้ำลายไว้เป็นฟองพุนแล้วรวยรวยพุน
อืม เป็นแต่ขี้เดียจคืออย่างนี้
ถ้าพี่ถ้าเป็นเป็นครีมนะพี่ก็จะเอามือถูอยู่ มันบอกเป็นครีมอ่ะน้องอันนี้นะ
คำถามต่อไปนะครับ
อืมคำถามที่เท่าไหร่ละ
สิบเจ็ดบ่ โอ้สิบหกนะครับ
เออ เออคำถามที่สิบหกนะครับ
ยามใด อย่างเมื่อไหร่พี่สองคน จะดูดปากกันครับพี่ไม่ชอบดูดนะพี่ไม่ชอบอะไรแบบนี้มันผู้ชายเหมือนกันนะเออ
พี่ไม่ชอบดูดนะ พี่ไม่ชอบดูดนะ พี่ไม่ชอบดูดนะพี่ก็แบบ ยังบ่อยากให้น้องเห็นเพราะว่าพี่ยังบ่ได้เป็นแฟนกัน
ดูดปาก ใช่เดี๋ยว
พี่ต้องเป็นแฟนกันโดนๆก่อนพี่ค่อยจะทำอย่างนี้ได้
อืม
น้องเข้าใจนะ
ครับ
อืมมันไม่ดีมันไม่ดีน้องอย่าเลียนแบบนะ
นี่เก่ง วันนี้เขาจับเธอแน่แหละ
เอาเธอเธอไปนอนข้างนอกเลยเด้
เขาจะสวยสวยด่าเธอนะ
ทำไมเธอต้องคิดอย่างสั้น
เธออย่ามาแนมหน้าอย่างนี้นะ
เขาเครียดเธอนะ
เขาขอโทษ เขาว่าเล่นซื่อๆดอก
ก็ได้เขายกโทษให้
และคำถามต่อไปนะครับพี่น้องแมว
ก็เป็นคำถามที่
อือ
ที่ คำถามที่
สิบเจ็ดเออ
สิบเจ็ด คำถามที่สิบเจ็ดจากอันน้องอันอันนั้นน่ะพัชราพรอืม
พัชรพร ระหว่างพี่เซฟกับพี่บอยพี่เก่งจะเลือกใคร
ระหว่างพี่เซฟกับพี่บอยล่ะพี่ก็ต้องเลือก
เขากับ เขา
พี่อ่ะ
ฝ่ามือเขาจะใส่เอานะว่าดีๆนะ
เลือกพี่เซฟอยู่แล้วนะครับเพราะว่าพี่เซฟแบบน่ารักน่าเอ็นดู
อืม
หูตึงนี่ครับหูใหญ่เหมือนไข่หมู
โอ้ยอย่ามาแซวอย่างซีนะ
ฮักคือเก่าเข้าใจไหม
เขาเขาก็ฮักเธอแหละ
อืมก็คำถามต่อไปหันน้องอัน ที่สิบ
ชมพูชมพูน้องชมพู
สิบแปด สี่สิบแปดถามมาว่า
พี่เขินไหมคะเวลาพวกพี่จุ๊บกัน พี่คิดยังไง กับคนที่จับพี่สองคนจิ้นกันคะ พี่ก็ว่าน่ารักดีนะ
ก็พี่ก็
พี่ก็จิ้นกันจริงๆนั่นแหละพี่ก็เริ่มจะเริ่มจะชอบมันแล้วแหละแบบมันชอบรวยลายพี่ไหมแบบนี่ไงนั่งอยู่มันก็จับขาพี่เห็นไหมเนี่ย เห็นไหม มันจะลอยพี่ยามไหนก็บอกรู้นี่พี่มานอนน้ำมันนี่ อาจจะกลางกลางดึกมันมาลูบ โอ้ยเก่ง
เฮ้ยอย่าเพิ่งต้องปิดต้องปิดคลิปก่อนต้องปิดคลิปก่อนนั้นก็คำถามที่สิบแปดพี่ก็ตอบไปแล้วครับก็ไปดูคำถามที่สิบเก้าเลยครับน้องเอ้ย
ยังไม่ปิดกล้องเลยเออ
จากน้อง
พระพลอย
อืม
ถ้าโควิดหายสิ่งแรกที่พวกพี่ๆจะทำคืออะไรคะ
สิ่งแรกที่พวกพี่จะทำคือ
ไอ้ายสิไปร้านเหล้า
<laughs> ไอไปบ่ได้ไอมีเมียไอไปบ่ได้
ไอ้ายสิ มีเมียเหรอวะ
มีแล้วเด้นี่ได้เมีย
อ๋อ เธอขอขอไปร้านเหล้าหน่อยเด้อ
บ่ได้
อุ้ย
เขาบอกให้ไป
ขอไปเนี่ย
บ่
มันไม่ได้ไปโดนเลยเด้นี่
เขาเครียดเธอนะ
งั้นเราไม่ไปก็ได้
น่ารักจัง เดี๋ยวให้สองดอกนะ
เฮ้ยขอสามเลย
ดอกไม้ดอกไม้เออดอก
อ๋อขอสามดอกได้ป่ะ
ได้เสมอแหละแต่ต้องมีคลิปกันนะ
อืม
ก็คำถามที่เท่าไหร่นะคำถามสุดท้ายใช่ไหมต่อไปอ่ะ
<laughs>
หมดแล้วใช่ไหม
คำถามต่อไปนะครับ
หมดแล้วใช่ไหม หมดแล้วครับผม ยี่สิบคำถามหมดแล้วครับ
เบิดเลยตัวนี้เฮ้ยเบิดหมดแล้วเบิดแล้ว
เออ มันก็หมดแล้วครับก็น้องๆทุกคนที่ถามมาผม Q แอนด์ เอ พี่ครับพี่กับพี่เซฟพี่ก็ตอบไปแล้วครับผมคัดกรองแต่คำถามที่แบบน่าตอบนะผมน่าสนใจผมคนกดไลค์เยอะคำถามนั้นนะที่น้องๆดันกันนะก็เอามาตอบครับผมทั้งหมดเท่าไหร่นะ
อืม เรา ยี่สิบคำถามครับ
<laughs> แต่เรานับได้สิบเก้า <laughs> สงสัยหลงเติบนะครับ
<laughs> ลงเติบสับไปสับมาอยู่เนาะ
<laughs> ก็คือแบบก็พี่ก็ดีใจครับที่น้องๆติดตามพี่ผมก็ยังไงก็ฝากติดตามผลงานของพี่ไปเรื่อยๆนะครับผมเออก็แบบมีช่อง
เราติดตาม
YouTube ของพี่เซฟนะเดี๋ยวนี้มีช่อง YouTube ของพี่เซฟแล้วนะฝากไว้กดไลค์เดี๋ยวพี่ขึ้นรูปให้ตรงนี้ครับ นะครับปึ้งตรงนี้ครับเออก็ฝากไปติดตามด้วยนะครับผมเออพี่เซฟก็จะลงคลิป
ครับผม งั้นรอ
ประมาณเร็วๆนี้ดอกเนาะ
ใช่ใช่ครับ
อืมก็อัดคลิปไปแล้วอัดกัดกับพี่แหละเออก็แบบก็แบบมันกวนพี่อ่ะน้องๆอืมพี่ก็ไม่มักมันไหนหรอกอืม ก็คลิปนี้ก็มีแค่นี้นะใช่ไหม
แล้วก็รอติดตามอะไร
เราติดตามอ่าเป็นแฟนกันยี่สิบสี่ชั่วโมงครับผมเป็นแฟนกันยี่สิบสี่ชั่วโมง
อืม จะเอาแบบหวานๆจนมดจืดเลยแหละเออ
อืมมดจืดมดขึ้นย้อยย้อยหวานย้อยปอกปอกเลยนะน้อง
เออ
เราดูนะครับเออก็ฝากกดไลค์ให้ผมกด subscribe แล้วก็คอมเมนต์ด้วยนะอยากให้ทำคลิปอะไรด้วยกันนะคอมเมนต์ด้วยก่อนที่จะไม่ได้อยู่ด้วยกันนะผมก่อนที่พี่เซฟจะหนีไปหาเด็กเอ้ยไม่ใช่จะหนีไปเรียนนะครับผมก็คอมเมนต์เลยอยากให้ทำคลิปอะไรระหว่างที่เราอยู่ด้วยกันเนี่ยก็
ครับผม
ไปละบ๊ายบาย
ครับผม เฮ้ยอ๋อ